ส่วน เค ที บี นะครับผมก็ไบร์ทพอดีไบร์ทเห็นกราฟเนี่ยก็ดู year to date ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็แนวต้านตรงนี้แอบแข็งอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
ขึ้นมาแล้วชนไม่ผ่านเนี่ยบวกกับอีกอันนึงก็คือตัวของราคาเหมาะสมทางพื้นฐานนะครับ ก็ชนชนแล้วแล้วเราด้วยเหมือนกันนะพี่มนต์ก็เราก็ให้
อืม
ยี่สิบจุดหก ซึ่งจริงๆถ้าไปดูกราฟย้อนเป็นกราฟ week นะ จริงๆแนวต้านหนากว่านี้เยอะนะครับผม อันนี้เอาแค่ยอดดอยอันเก่าเนี่ยมันก็ยังดูยังชนอยู่เลยนะครับ ก็เบื้องต้นไบร์ทเลยแอบคิดว่า ยี่สิบ ตรงนี้มันน่าจะผ่านยาก แล้วก็เอ่อมันไม่ได้มีเอ่อ catalyst อะไรขนาดนั้นที่ ส่วนตัวไบร์ทคิดนะว่า เค ที บี มันจะทะลุไปได้นะครับ เอ่อเรื่องของการขายหวย เอ็น สาม ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ได้ fee income เข้ามาแหละ แต่ว่ามันคงไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เลยคิดว่า เค ที บี เนี่ยเอ่อถ้าใครมีอาจจะหัดทยอย take profit นะครับในในมุมมองของไบร์ทนะครับ
จริงๆ year to date เนี่ยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่ถ้าต้นปีไปดูเนี่ยมันลงมันหนักมากเนี่ย ถ้าเอาจากโลขึ้นมานี่น่าจะเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนกัน
ครับ
ถือว่าถือว่าเป็นตัวที่ขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เลยมาดูภาพถัดไปมาทวนกันนิดนึงว่าหุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ยไบร์ทวัดจากวันที่ สิบหก แล้วกัน ก็คือเป็นวันที่ตลาดแรลลี่แรงๆวันแรกหลังจากที่คุณเศรษฐาหลุดปุ๊บแล้วคุณอุ๊งอิ๊งรีบรีบขึ้นมาเลยค่อนข้างเร็วนะฮะตอนนั้นก็เอ่อจากวันที่
อืม อืม
สิบหก เนี่ยจะเห็นว่าตัวที่เด้งมาแรงสุดคือ เค เค พี นะครับ อันนี้อาจจะผนวกด้วยเรื่องที่เขาประกาศซื้อหุ้นคืน
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้เขา rebound ได้แรงกว่าคนอื่นนะครับ ซึ่งตอนนี้จะบอกว่าเขาก็ยังทยอยซื้อหุ้นคืนอยู่นะ
อืม
ซื้อต่อเนื่องทุกวันเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตไปนะฮะ อีกตัวหนึ่งจะเป็น บี บี แอล นะครับ ที่ perform ดีเหมือนกันจากจากจุด bottom นะครับ แต่จริงๆ ถ้า year to date อะเขายังไม่ได้ perform ดีนะ year to date ยังติดติดลบอยู่นิดๆนะครับ
อืม
K-Bank นะครับ ก็ขึ้นได้ดีเหมือนกัน ก็รับ fund flow ฝรั่งนะครับ ที ที บี Top Pick เราก็ perform ใช้ได้เลยนะครับ บวกขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เค ที บี ด้วยความที่เขาขึ้นมาก่อนนะครับผมก็เลยถ้าดูจากวันที่ สิบหก มันเลยดูบวกไม่เยอะ
อืม
นะฮะ ส่วน เอส ซี บี อันนี้ยอมรับว่าเป็น laggard ที่สุดในกลุ่มแบงก์แล้วนะครับผมก็สมมุติถ้าเกิดใครเอ่อมองว่าเอ่อจะอยากจะสวิตช์ตัวนะครับ
อ่า
ตัวที่ laggard สุดตอนนี้จริงๆจะเป็นตัว เอส ซี บี นะครับในกลุ่มแบงก์
แล้วก็อย่าลืม เอส ซี บี ก็จะมีเรื่องปันผลที่เป็นจุดเด่นของเขาที่ตอนนี้
ครับ
yield ก็ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ
แต่จริงๆก็ยังพออธิบายได้นิดนึงนะว่าทำไม เอส ซี บี ถึงขึ้นน้อยกว่าคนอื่นนะครับ เพราะว่าคือไบร์ทเคยเล่าไปแล้วว่ากองทุนวายุภักษ์เนี่ยถือ เอส ซี บี ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับผมต่อให้ dilute ระดมทุนมาอีก แสนห้าหมื่น ล้านแล้วเนี่ย เอส ซี บี ที่ถือมันก็จะอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี ซึ่งมันถือว่าเยอะมากนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้ากองทุนวายุภักษ์เข้ามาจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะซื้อหุ้น เอส ซี บี เพิ่มอ่ะมันมันก็ยากแหละนะครับเขาถ้าจะซื้อจริงๆเขาควรจะไปกระจายความเสี่ยงนะครับ
อืม
แล้วก็มาดูอีกกลุ่มหนึ่งด้วยนะครับผมตัว conventional power plant นะครับหลังจากตลาดฟื้นตัวเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ที่เราดูแต่พวกโรงไฟฟ้า conventional เนี่ยเพราะว่าเราเราชอบกลุ่มนี้มากกว่า
อืมใช่
โรงไฟฟ้าพวก เอส พี พี Cogeneration นะครับ ก็ตัวของ EGCO perform สุดแล้วพี่มนต์ก็เป็นตัวที่ไบเชียร์ขึ้นมา
อืม
เพราะว่าเขาขึ้นจากร้อยต้นๆขึ้นมา ตอนนี้ก็ใกล้ๆ target แล้วแล้วนะ target เรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับเอ่อถ้าถามไว้คุณพลัดก็ถามตลอดเลยว่าคันมือคันมือ
<chuckles> จะขาย จะขาย
ก็
ดีนะวันนั้นบอกเบรกไว้ว่าไม่ให้ขาย
คัน ครับถ้าแถวๆนี้ใกล้ๆ target อาจจะ trim นะ แต่ผมว่ายังไม่ต้องขายหมด เพราะว่าไอ้ story เรื่องของเอ่อเรียกว่ากลับพลิกกลับมากำไรนะ turn around เนี่ยมันอาจจะทำให้มัน push ขึ้นไปเหนือ target price ได้หน่อยหนึ่งนะครับ
ใช่
แต่ว่า trim บ้างไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าได้มา ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
อืม
ถัดมาตัวของ Gulf ก็ perform ดีเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เอ่อเรื่องได้เรื่องของดีลที่ควบรวมกับ Intouch ตอนนั้นเขาก็พุ่งมา
อา
step หนึ่งแล้วนะครับ ตัว ราชเนี่ยจะเป็นตัวที่เรียกว่ายัง underperform ที่สุดในตัวของกลุ่ม conventional power plant นะครับผม แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวที่เราชอบเท่าไหร่อยู่แล้ว จริงๆ ถ้าเรียงอ่ะเราเรียง Gulf EGCO แล้วก็ราชนะครับ ซึ่งจริงๆก็เรียงถูกนะ
อือฮึ
ก็ก็ราชเนี่ยไม่ค่อย perform เท่าไหร่ เพราะอยู่อยู่ตัวท้ายสุดในในกลุ่ม conventional power plant นะครับ
อย่าง EGCO นี่ถามว่าต้องขายเลยไหม เอาจริงๆก็มันก็มี yield อยู่ ถึงแม้ราคาขึ้นมาแล้ว yield ก็ยังอยู่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ได้ ก็ ก็ไม่แย่นะครับ ถ้าเราจะถือแบบถือไปยาวๆ ก็ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเด่นอยู่นะครับ